ที่จังหวัดเชียงรายข่าวนี้ก็ใกล้ตัวนะครับโอ้โหคนที่มีลูกมีหลานนี่ทำยังไงอ่ะครูสอนเทควันโดรายหนึ่งใช้ความเป็นครูล่วงละเมิดลูกศิษย์เหยื่อเนี่ยอายุแค่ สิบสาม ปีไม่ใช่มีรายเดียวด้วยเขาบอกผู้เสียหายอีกหลายรายเลยนะครับนี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจสภ.เชียงแสนเข้าจับกุมนาย คนนี้ฮะชื่อมีอาชีพเป็นครูสอนเทควันโดที่บ้านพักแห่งหนึ่งที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยกระสุนปืนลูกซองและปืนบีบีกันการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากมีผู้ปกครองของเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปี ซึ่งเป็นลูกศิษย์เรียนเทควันโดเนี่ยพาลูกเนี่ยเข้าเรียนกับครูคนนี้มาแจ้งความบอกว่าโอ้โหเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาถูกครูคนนี้เนี่ยล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวนะครับ
อืมตำรวจไปจับเนี่ยตำรวจมีหมายแล้วคุณเจษฎาใช่ค่ะเพราะว่าผู้ชายคนนี้คือนายเอกราชเนี่ยเข้าไปล่วงละเมิดทางเพศก็นำพยานหลักฐานเข้าไปจับกุมนะคะในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน
เอาเหรอ
สิบสาม ปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็เป็นการกระทำแก่ผู้ที่อยู่ในความดูแลด้วยซึ่งจากการสอบสวนผู้ก่อเหตุนะคะก็พบว่านายเอกราชใช้ความสนิทสนม ระหว่างที่มีการสอนเทควันโดแบบตัวต่อตัวกับเด็กๆนี่แหละค่ะนายเอกราชเกิดคิดไม่ดีจึงออกอุบายให้ผู้เสียหายขึ้นไปที่ชั้นสองของอาคารเรียนเทควันโดจากนั้นเหยื่อหลงเชื่อขึ้นตามไปก็เลยก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศจากนั้นผ่านไปหลายวันเด็กไม่อยากจะไปเรียนเทควันโดแล้วผู้ปกครองก็สงสัยก็เลยเค้นสอบสอบถามว่าทำไมถึงไม่อยากไปเรียนจนกระทั่งเด็กผู้หญิงเล่าให้ผู้ปกครองฟังค่ะจากนั้นเนี่ยคนพ่อเป็นแม่ก็รับไม่ได้ก็ไปแจ้งความกับตำรวจจนเป็นที่มาในการจับกุมครั้งนี้ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็คุมตัวนายเอกราชไว้ที่สภ.เชียงแสนเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็พบว่ามีผู้เสียหายที่ถูกนายเอกราชล่วงละเมิดทางเพศอีกสามรายเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติมก็มีลูกศิษย์ของนายเอกราชทั้งหมดส่วนใหญ่อายุ สิบถึงสิบสาม ปีเท่านั้นเอง
โอ้เป็นลูกศิษย์ตัวเองหมดเลยนะคะแสดงว่าไม่ได้ก่อเหตุเพียงแค่รายเดียวแต่ว่ายังมีอีกสามรายที่เข้ามาแจ้งความเพิ่มหลังจากนี้เนี่ยตำรวจจะคุมตัวนายเอกราชส่งฟ้องศาลแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะเนี่ยต้องบอกว่าต่างกรรมต่างวาระเด็กเนี่ยอายุยังไม่ถึงสิบสามปีโทษก็จะหนักกว่าทั่วไปด้วยซ้ำนะเนี่ย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ